มาดูเรื่องของแชร์กันบ้างนะคะ เพราะว่าแชร์ลอตเตอรี่นั้นก็ทำป่วนกันทั้งจังหวัดเลยเลยนะคะ หลังจากที่ผู้ต้องหารายสำคัญนั้นถูกจับกุม และอาจจะมีการเชื่อมวงแชร์ที่มีอยู่ทั่วจังหวัด ที่มีการแจ้งความคดีฉ้อโกงแล้วคาดเป็นเงินกว่า ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ นางสาวกัลยาณีแก้วโวหารหรือนิกกี้อายุ ยี่สิบห้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเลยในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ได้ถูกจับกุมที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่บ้านหาดทรายขาว ตำบลเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง พร้อมเงินสดในกระเป๋าถือจำนวน หนึ่ง ล้านบาท สมุดเงินฝาก ห้า เล่ม บัตร เอ ที เอ็ม ยี่สิบ ใบ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดเลย พันตำรวจเอกภุชงค์ภัทรพงศ์สิงห์ ผู้กำกับการสภ.เมืองเลยเปิดเผยว่า นางสาวกัลยาณีได้เปิดบัญชีที่ธนาคารกรุงเทพสาขาโลตัสจังหวัดเลยและได้ร่วมกันฉ้อโกง โดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องคือนายนครจ้องสุวรรณ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ฉ้อโกงเงิน สิบ ล้านบาท ยังหลบหนีอยู่ณขณะนี้ คนที่สองก็คือนายประเสริฐศักดิ์ศักดาประเสริฐ อายุ สามสิบห้า ปี ได้เข้ามอบตัวกับพนักงานแล้ว และยื่นเรื่องขอประกันตัว แต่ทางพนักงานไม่อนุญาตเนื่องจากหลักทรัพย์ที่ฉ้อโกงสูงถึง สิบห้า ล้านบาทค่ะ
นายราชันวงแก้วอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ ก็ถูกจับกุมและขอชดใช้เงินคืน สอง ล้านบาท เจ้าทุกข์ก็พอใจเจ้าหน้าที่จึงถอนคดีแล้ว นางกันสุดาพรหมแก้วอายุ สี่สิบ ปี ถูกจับกุมและขอชดใช้เงิน หนึ่ง ล้านบาท ได้ถูกถอนคดีแล้วเช่นกัน นางสุธาสินียะคำป้ออายุ สามสิบสาม ปี ฉ้อโกงเงิน แปด ล้านเจ็ดแสนบาท ขอประกันตัว แต่เจ้าหน้าที่นั้นไม่อนุญาต โดยเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจากนางภาวดีชุมแวงวาปี อายุ สามสิบห้า ปี ได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษ นางสาวกัลยาณีในความผิดฐานฉ้อโกง โดยมีพฤติการคือได้มาชักชวนให้ร่วมลงทุนซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยจะได้ส่วนแบ่งตามยอดกำไรที่ขายได้ในแต่ละงวด จำนวนร้อยละสิบ และให้นางสาวภาวดีเป็นผู้หาเงินมาลงทุน รวมจำนวนเงิน สิบสี่ ล้านบาท โดยนางสาวกัลยาณีผู้ต้องหาได้นำเงินดอกเบี้ยมาส่งตรงตามนัดทุกครั้ง จนกระทั่งงวดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ก็ได้หลบหน้าไม่มาส่งเงินตามนัด และไม่สามารถติดต่อได้ จึงมาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนดังกล่าวค่ะ
ขณะเดียวกันล่าสุดนะคะ หลังจากที่มีการจับกุมผู้ต้องหารายนี้ก็มีทั้งข้าราชการครู ตำรวจทหาร อาจารย์มหาวิทยาลัย ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกับแชร์ลอตเตอรี่ ได้เดินทางมายังสภ.เมืองเลยอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะกลุ่มผู้เสียหายโดยตรงที่มีการลงทุนเงินไปเป็นจำนวนมาก ทำให้บรรยากาศในช่วงนี้เกิดความสับสนไปทั้งจังหวัดนะคะ ประกอบกับมีข่าวการฟ้องร้องและแจ้งความจับการฉ้อโกงวงแชร์ลอตเตอรี่ในพื้นที่อำเภอวังสะพุงอีกนับสิบวง ซึ่งก็เป็นแชร์ในลักษณะเดียวกัน และอาจจะมีการเชื่อมโยงกันรวมจำนวนเงินแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบและขยายผลต่อไปนะคะ ก็เรื่องของแชร์ก็ถือว่ามีเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหากันได้สักทีไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็ยังเกิดการโกงแชร์กันต่อเนื่องนะคะ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่พรรคเพื่อไทยน่าจะบรรจุลงไปด้วยนะคะเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวแล้ววงเงินความเสียหายเนี่ยห้าร้อยล้านบาทไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะคะ
ค่ะ ก็เล่นเอาปั่นป่วนไปทั้งจังหวัดเลยทีเดียว